สวัสดีครับ คลิปบรรยากาศงานอุตสาหกรรมแฟร์ สองห้าหกแปด จัดที่สถานี กลางกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ตรงนี้ ก็คือสถานีกลางบางซื่อนั่นแหละนะครับ ซึ่ง จัดเป็นวันแรกที่แอดมินมาแต่ว่าแอดมินมาลงคลิปวันที่ หนึ่ง คือวันนี้ที่จริงงานเขาเริ่มตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด นะฮะจะจัดจนไปถึงวันที่ สาม เดือนแปดนะฮะก็คือเดือนนี้แหละนะครับ ก็คือวันอาทิตย์ งานเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็มาดูกันแอดมินเข้า มาฝั่งนะฮะจอดรถฝั่ง ฝั่งประชาชื่นหรือว่าเตาปูนนั่นแหละนะครับ ก็เลย ขึ้นมาทางนี้ก็ ดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับ แล้วก็เข้ามาข้างใน อันนี้เป็นภายในนะครับ ตรงนี้ภายในก็จะมีเป็นจุดเป็นจุดอยู่เหมือนกัน แต่ว่าแอดมินเดินไม่ทั่วนะฮะเรี่ยวแรงไม่ค่อยมี ก็เดินเฉพาะ ทางตรงแล้วก็ที่มันเป็นใกล้ๆกันนะก็จะเดินดู บรรยากาศตรงนั้นมากกว่านะครับ ไอ้ตรงนี้ก็จะอยู่นะฮะบริเวณฝั่งทางด้านหมอชิดนะครับ ตรงนี้เป็นทาง ฝั่งทางเข้านะฮะ สถานีนะฮะฝั่งหมอชิด ซึ่งก็จะมีบูธอาหารบูธพวก เสื้อผ้า แล้วก็จะมีการเปิด งานของ ฝ่ายที่จัดทำนะครับ ก็คืออยู่ชั้นสองแต่ว่ามาดูตรงนี้ก่อนนะครับ มาดูกันบูธอาหาร ของกินเยอะมากนะครับเนี่ยแอดมินก็ ถ่ายบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้นี่ฮะ ก็คือว่าจะมีอะไรบ้างนะที่สนใจแอดมินก็สนใจอยู่แล้วแหละขากลับถึงจะซื้อกลับ ไปกินที่บ้านนะครับ ตรงนี้ก็มาดูบรรยากาศภายในงานกันก่อนนะครับ ตรงนี้แอดมินมาช่วงประมาณ สิบโมงนะครับ ช่วงเช้าๆบางบูธก็ยังจัดบูธยังไม่เสร็จเลยก็มีนะฮะตรงนี้แต่ว่าตรงนี้ค่อนข้างที่จะจัดบูธกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะมีคนมาเดินแล้วด้วยนะครับ ก็ใครที่ ยังไม่ ตัดสินใจก็มาเดินกันได้นะครับ ตรงนี้ก็สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์จัดตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด เดือน เจ็ด ถึงวันที่ สาม เดือน แปด นะฮะก็คือวันอาทิตย์ ที่ สาม นี่แหละนะจะเป็นหมดเขต ซึ่ง ส่วนใหญ่เนี่ยเท่าๆที่เห็นน้องๆนะเขาไปเดินช่วงเย็นๆคนจะเยอะนะครับ แต่ว่าแอดมินก็ไม่ได้ค่อยชอบคนเยอะเท่าไหร่ก็เลยโชคดีที่แอดมินมาช่วงเช้าๆ ก็ตามนี้เลยนะครับ ตรงนี้มีหลากหลายนะครับ มีตั้งแต่อาหารการกินเครื่องดื่ม สมุนไพรพวกนี้ เยอะเลยนะฮะตรงนี้ ก็ของ โอท็อป ด้วยก็มีนะครับ ตรงนี้ที่เข้ามาเปิดบูธ แล้วก็จะมีชั้นสองจะเป็นพวกเสื้อผ้าของเครื่องสำอางอะไรต่างๆ เดี๋ยวแอดมินจะขึ้นไปดูอยู่เหมือนกันแหละ ก็มาดูอาหารการกินกันก่อนนะครับเนี่ย ตามนี้เลยนะฮะภาพปรากฏเนี่ยก็คือให้ภาพบรรยายไปเลยนะตรงนี้แอดมินก็บรรยายไม่ถูก อันนี้ก็จะอีกด้านหน้าก็จะเป็นอีกบูธหนึ่งนะครับนี่ฮะ บูธด้านต่อจากเมื่อสักครู่นะฮะตรงนี้ก็ยัง คนยังไม่ค่อยมาหนาแน่นเท่าไหร่นะก็มีคนมาเดิน มาซื้อบ้างนะมี ให้ชิมด้วยก็มีนะครับแต่ว่าแอดมินไม่ได้ชิมหรอกเพราะว่าถ้าชอบก็ซื้อเลยนะตรงนี้ โอเคนะครับมาดูกันไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้ นี่ฮะ การจัดบูธค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะเขาก็จะเป็นแนวยาวบริเวณทางเข้านะเนี่ย หันไปดูย้อนด้านละด้านหลังนิดนึงย้อนหลังนิดนึงนะครับตรงนี้ก็ ดูกันต่อนะครับเนี่ย ตามนี้เลยแหละนะครับตรงนี้ก็ ช่วงเช้าๆก็คนก็ยังไม่ค่อยหนาแน่นเท่าไหร่ คือจะเริ่มหนาแน่นเนี่ยบูธของกินไม่ว่างานไหนก็ตามเนี่ยก็คือช่วงก่อนเที่ยง ตรงนั้นก็จะเนืองแน่นไปด้วยผู้คนนะครับใครที่ไม่ชอบเบียดเสียดหรือว่าชอบคนเยอะก็มาช่วงอย่างนี้แหละดีเพราะว่าไม่ต้องไปเบียดกับใคร เนี่ยก็จะมี บูธยูทูบเบอร์มี เรียวมี TikTok เขาก็มาถ่ายทำกันเยอะนะฮะ แอดมินก็เดินมาจนสุดตรงนี้ คือข้างในเนี่ยไม่ก็ไม่ได้ไปต่อนะฮะตรงนี้ก็คือ ขึ้นชั้นสองเลยนะครับตรงนี้ชั้นสองก็จะเป็นนี่แหละ เสื้อผ้านี่จัดบูธยังไม่เสร็จก็มีนะครับตรงนี้กำลังตกแต่งกันอยู่ เนี่ยอันนี้คือชั้นสองของบริเวณงานนะครับที่เขาจัดเนี่ย พวกเสื้อผ้าราคาถูกราคาหลักร้อยนะครับตรงนี้ก็แต่คุณภาพนี้ก็ ค่อนข้างดีเลยนะฮะเนี่ย ตรงนี้บริเวณเปิดงานนะครับแอดมินมาตรงนี้เขากำลังจะรอการเปิดอยู่ รอประธานประธานในพิธีแต่ว่าแอดมินไม่ได้รอกับเขาหรอกเพราะว่าจะไปเดินดูรอบๆมากกว่านะฮะเนี่ยฮะตรงนี้เป็นเวทีที่เขาจะเปิดงานกัน อ่าน่าจะเปิดสัก อีกอีกสักพักแหละนะอันนี้มันไม่ได้รอเพราะว่าอันนี้เขาก็กำลังเตรียมการอยู่ อ่าส่วนของพิธีการเปิดนะฮะตรงนี้แต่ว่าเรื่องการขายไม่รอนะครับเขาขายกันเลยนะฮะพวกที่มาขายของนะตามบูธต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็น พวกอาหารการกินหรือว่าเสื้อผ้าของใช้ เครื่องสำอางพวกนี้เขาขายกันเยอะแล้ว อันนี้คนที่จะ รอเปิดงานก็รอกันต่อนะฮะแอดมินก็จะ ขอไปดูอย่างอื่นนิดนึงนะครับนี่ตรงนี้ งานเขาเปิด วันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมเออถึง นี่แหละสามสิงหานะฮะใน ช่วงนี้ ดูสวยๆงามๆกันนะฮะตรงนี้แอดมินเดินย้อนกลับนะครับเพราะว่า ไม่ได้รอพิธีเปิดนะก็มาดูเนี่ยเสื้อผ้ากางเกงกีฬาเนี่ย ตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับอันนี้อันนี้อยู่บริเวณภายในอาคารนะครับตรงนี้เขาก็ ไม่ได้รอพิธีเปิดหรอกฮะตรงนี้เขาเปิดแล้วแหละแต่ว่าเขาก็มีการพูดพอพูดพบปะพูดคุยนะฮะอันนี้ฮะเรื่องชาวไร่อ้อยเนี่ย อันนี้อันนี้ไม่ใช่ เอ่อเรื่องที่แอดมินจะเข้าไปลงลึกนะตรงนี้เนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของ ในแนวงานวิชาการนะแอดมินก็เดินมาเรื่อยๆนะครับก็อดที่จะไม่ดูไม่ได้นะเพราะว่า บริเวณภายในของอาคาร สถานีเนี่ยตรงนี้กว้างใหญ่สวยงามนะทันสมัยสะอาดสะอ้านนะครับ โอเคนะ ยอมรับเลยนะอลังการงานสร้างจริงๆสำหรับสถานี กลาง กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ สำหรับด้านนี้จะเป็นมอเตอร์โชว์นะครับตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับมีเจ้าหน้าที่มาประจำบูธกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะนะฮะแต่ว่าผู้คนก็ ยังมาดูกันน้อยอยู่นะฮะเพราะว่าเพิ่งเริ่มนะตอนนี้เพิ่งเริ่มเปิดก็คงสักจะประมาณเหมือนที่แอดมินเคยเกริ่นนะช่วงเที่ยงเที่ยงนะก็น่าจะ คนทยอยมาเนี่ยนะฮะ ก็จะมีรถหลายๆรุ่นหลายๆยี่ห้อนี่ฮะตามนี้เลยนะครับมีทั้งรถไฟฟ้าและรถ น้ำมันนะครับ เออ นี่อันนี้น่าจะเป็นรถไฟฟ้านะครับตรงนี้ ซึ่งก็สามารถมาเดินกันได้นะครับ มีอีกหลายวันนะครับ หรือบางคนมาเดินแล้วก็อาจจะยังไม่ตัดสินใจว่าจะซื้อ รถยี่ห้ออะไรอันนี้ก็จะเป็นรถไฟฟ้านะครับตรงนี้ อันนี้อยู่ฝั่งทางด้าน เตาปูนหรือว่าประชาชื่นนะครับ เตาปูนประชาชื่นบางซื่อนะฮะตรงนี้ฝั่งนี้ฝั่งด้านนี้ส่วนฝั่งด้านที่เป็นอาหารการกินนี้เป็นฝั่งหมอชิด นะครับ โอเคดูกันมาเรื่อยๆนะครับตรงนี้ก็ดูบรรยากาศกันเนี่ยรถเบนซ์ก็มีนะครับตรงนี้ เนี่ยใคร สนใจ เนี่ย ก็มาเปิดเหมือนกันนะครับสำหรับ รถ รถเชอรี่อันนี้รถฟอร์ด ซึ่งหลายๆยี่ห้อก็มีเกือบทุกยี่ห้อแหละนะแอดมินไม่ได้ไปเดินดูใกล้ๆเพราะว่าไม่มีปัญญาซื้อ ก็เลยได้แค่ดูนะครับ โอเคครับเดินมาตรงนี้ก็ใกล้จะถึง บูธท้ายๆนะตรงนี้ก็ดูกันไปนิดนึงเดี๋ยวถึงท้ายๆก็ ก็จะหยุดนะครับทำคลิปบรรยากาศ อันนี้ก็จะดูกันมาถึงตรงนี้ ก็ อันนี้ก็ฝากนะครับถ้าใครสนใจที่จะมาดูงานนี่เขาจะงานวันสุดท้ายคือวันที่สามก็คือวันอาทิตย์ เดือนนี้แหละนะครับเดือนสิงหานี่แหละ ก็มาดูกันได้นะครับตรงนี้มาดูมาช็อปมาชิมมาซื้อ อันนี้รถมอไซค์นะครับรถมอไซค์ไฟฟ้า อันนี้ก็มีหลากหลายยี่ห้อเลยนะฮะมียามาฮ่าก็เห็นแวบๆเมื่อสักครู่ เนี่ย อันนี้ราคา ไม่แพงนะราคาจับต้องได้นะครับหลักหมื่นต้นๆนะครับตรงนี้ โอเคครับคลิปบรรยากาศงานอุตสาหกรรมแฟร์ณสถานี กลางกรุงเทพอภิวัฒน์ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะติดตามและรับชมกันไปเรื่อยๆสำคัญที่สุดก็ขอขอบคุณทุกยอดวิวและการแชร์โชคดีมีความสุขขอบคุณครับ